นี้มาทำบุญครับผมแล้วก็เลี้ยงมื้ออาหารให้น้องๆพร้อมกับอ่ามอบของให้น้องๆเล็กน้อยนะครับก็
เนื่องในวัน
เนื่องในโอกาสวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสาม ปีของผมเองครับใช่ก็อยากจะมาส่งมอบความสุขให้น้องๆ
ทำทำไมเลือกที่เนี่ย
เลือกที่นี่เพราะว่าเพราะว่าอยากจะมาดูที่นี่อยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างสถานที่ใกล้บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีไปงานต่อ
แล้วเนี่ยอันเนี้ยมีแฟนๆฝากมาบริจาคด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องโปรเจกต์นี้
ก็ความจริงโปรเจกต์นี้ก็ความจริงจุดเริ่มต้นมาจากผมเนาะก็ผมอยากจะปีนี้อยากจะมามอบของให้กับน้องๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยให้กับเด็กๆแล้วก็ความจริงเคยเห็นอ่าพี่ๆเขาเคยจัดเป็นโปรเจกต์ทำบุญวันเกิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออเรามาทำร่วมกันกับแฟนๆอะไรเงี้ยก็น่าจะดีครับทุกคนจะได้แบบส่งมอบความสุขมอบบุญให้กับน้อง
ก็ถือเป็นตัวแทนแฟนคลับเนาะที่มามอบของให้น้อง
ๆใช่ครับ
สำหรับปีที่ผ่านแบบปีก่อนปียี่สิบสามเนี่ยมีอะไรดีๆในปีที่ผ่านมาที่เราแบบประทับใจดีๆที่เกิดขึ้นบ้าง
ในปีที่ผ่านมาก็สิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าดีทุกอย่างเลยมันแบบทำให้ผมแบบเติบโตไม่ว่าจะเรื่องแบบคอนเสิร์ตหรือว่าแบบงานต่างๆที่ผ่านเข้ามาอะไรเงี้ยก็มีแต่เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไม่ว่าจะแบบ Yriety คอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
แล้วปีที่ยี่สิบสามที่ต่อไปเนี่ยอธิษฐานคาดหวังอะไรแบบสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้
ก็หวังว่าผมอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันครับใช่แล้วก็อยากให้ตัวเองมีความสุขด้วยแล้วก็ความจริงเดี๋ยวผมจะมีของขวัญชิ้นพิเศษอยากจะให้ทุกคนในวันเกิดด้วยอะไรเงี้ยก็ไปติดตามกันนะครับ
ความสุขของแจ็คกี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่แบบเล็กๆน้อยๆที่แบบทำรู้สึกว่าเออยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ย
ความสุขผมเหรอน่าจะเป็นแบบรอยยิ้มของทุกคนเลยครับรอยยิ้มของแฟนๆอะไรเงี้ย
เหมือนแต่ละปีเนาะวันเกิดเราก็จะเลือกแบบกลุ่มเปราะบางทั้งนั้นเลยมีไปสัตว์พิการก่อนหน้านี้ก็ไปบริจาคเลือดแต่ว่ากลุ่มเด็กอ่อนหรือว่าเด็กที่เหมือนแบบหลายๆคนคิดไม่ถึงอะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากเราอยากมาให้ความรักเราอยากมาให้ความสำคัญกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกมาที่นี่ในปีนี้
ใช่ครับ เอ่อความจริงผมเคยไปบ้านเด็กๆแบบเนี้ยเมื่อหลายปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออถ้าปีนี้เราได้มาอีกอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้สึกดีเพราะว่าเหมือนเหมือนตอนนั้นเราไปแถวไหนอะจำไม่ได้กันเหมือนกันว่าว่าแถวไหนแต่ว่าไปตอนนั้นไปทำบุญกับพี่ๆในมนาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่เรารู้สึกว่าแบบรู้สึกดีมากเวลาแบบได้มอบมื้ออาหารให้น้องๆได้คุยกับน้องๆอะไรเงี้ย
วันนี้ได้คุยอะไรกันหรือว่าได้คุยกับแบบทางแบบผู้ดูแลมูลนิธิว่าเขาขาดเหลืออะไรยังไงที่เราน่าจะเหมือนแบบเป็นกระบอกเสียงได้หรือว่าเหมือนแบบเฮ้ยชวนคนมาที่นี่เพื่อมาดูแลน้องๆได้บ้าง
ครับก็เหมือนทุกวันนี้อะครับก็มีเด็กๆที่แบบยังไม่อ่าพร้อมหมายถึงว่ายังไม่พร้อมได้รับการดูแลจากทางบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะส่งมาที่นี่อะไรเงี้ยผมว่าก็ ความจริงอยากให้เอ็นดูน้องๆในบ้านเหล่านี้เนาะก็รู้สึกว่า คิดว่าเราสามารถจะทำให้น้องแบบพัฒนาแล้วก็โตไปอย่างมีคุณภาพได้
กับกับกระแสซีรีส์อะที่มัน on ไปแล้วอะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง feedback จากแฟนๆเออนั่นแหละ
จะจบแล้วนะ ใช่ เหลืออีกหนึ่ง อี พี ออนวันที่ยี่สิบเก้าวันเกิดผมพอดีอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ feedback ค่อนข้างดีนะรู้สึกว่าถึงจะเป็นอ่า ซีรีส์สั้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทุกคนก็ให้ ความสนใจเยอะอะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยวจะมีซีรีส์อีกปะ
ไม่มียังไม่มีใช่
อ๋อเหรอแล้วมีโปรเจกต์อื่นให้ติดตามใช่ไหม
มีโปรเจกต์อื่นให้ติดตามแน่นอนเร็วๆนี้แบบจริงๆเร็วๆนี้แบบเร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้แบบเร็วๆนี้เลยว่ะ อ่ะ ก็เพื่อนๆก็ออกมาเปิดบริษัทอะไรเงี้ยของตัวเองของตัวเองก็มีใช่ไหมเปิดบริษัท หรือยัง
ยังครับ
มีแผนไหม
ก็ เร็วๆนี้ครับ <laughs> เร็วๆนี้ที่อยากให้ทุกคนติดตามเลย ใช่
อ่ะสุดท้ายนี้ฝาก ผลงานฝากแจ็คกี้เอง
ครับก็จะพูดเหมือนเดิมครับผมฝากตัวผมในอนาคตด้วยตอนนี้ผมยังไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะมากก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับเร็วๆนี้จริงๆครับผม
แต่